เป็นจังไดหัวหน้าเว้าสู่ฟังนี่
หัวหน้าก็ดีล่ะน้ำ
บอเอาความเจ้าไปเว้าอยู่ของความทนายใช่หันแหม่
ปีเนี่ยมาเบา
เมื่อตีดัมมี่หันแหม่
ว่าใครตีแล้วนี่หรอก
เอาว่าเอาเมื่อตีดัมมี่ก็ได้เมื่อมังกรไปแจกป๊อกเด้งหันแหม่
อีห่ามึงเอ้ยกูไม่ได้เล่นน้ำเขากูได้หมื่นเดียวนึง
เนี่ย ตีเฮ้ย
มาบวชดูแท้
มันเป็นแต่ถอดอยู่ด้วยแหละถอดมาไหนเพิ่นกับหัวบัดนั่น
มันสั้นถอดอีกนี่น้ำ
นี่ เป็นเป็นจังไดหัวหน้า
ยัง โอ๊ย แดนเซอร์ว่านแม่ไปเปลี่ยนซิปให้ข่อยได้ซิปข่อยแตกชุดเต้นมาสั้น มึงเปลี่ยนให้กูนี่เปลี่ยนอีปอบ บอกอีตามผ่านนะ
จากมึงมาอยู่ไหมกูสิเว่าสู่ฟัง
ปล่อยกูฟังแม่
กูมาทดสอบเรื่องปีกายนี่มึงเอ้ย
ว้ายเป็นจังไหน
หัวหน้าวงนี่เนาะ จังผู้น้องหันมาร้องเพลงหันทั้งร้องทั้งหลับทั้งทาซื้อซื้อได้หัน
ตี
ว่าท่านได้มีบันไดซ้ำเขามาส่วนเอารถแล้วนอน
มึงก็มาซื้อเอ็มร้อยให้เรา
หากะบ่ลานมึงเอ้ย ยังมือเศร้าถ้ามึงมายืนทาไล่สวนลูกยุกเกตบริเตอร์ทั้งนี่ล่ะนายเหลี่ยมยุกยุกหัวไม่ล้มเสลกไว้
มากไล่สดปะนะ
ปัดที่นี่ผู้อายหาลังมือกับขึ้นร้องเพลงหาลังมือกับบ่ร้อง
เอาแล้วมาแล้วก็สบาย
บ่สบายอีหยังยังมือเล่นมีเสียงได้อยู่เสียงเล่าได้หันยังมือเล่นหันน่ะ
เอาตีอันเพียงไหน
สาทุ่มกว่าหอดยังสิร้องหันจะว่าเสียงเล่าไปใช้เบอร์
กูได้ยินดูได้ยินเสียงแคน
ฟังเสียงแคน ร้อยแรงมาจาก
เราว่างเสียงไว้หรือเปล่า
โอ้ยอย่ามาว่างถอมันสิว่างโดนแท้59 ปีแล้วเสียงเก่ามาเปลี่ยนเนี่ย อีตาเอ้ยมึงเคยไปกินข้าวคั่วจะเทียบ่
เออกูเคยงานพานที่จะไม่ได้กินจักเทีย
มึงเคยกินลาบหนังหมูใส่ไก่บ่
มันมีอยู่จี
มือเนี่ยไอ้ยาอยู่หมอหันลาบหนังหมูใส่ไก่
เอาเขาคือว่าลาบหมูลาบหมู
ลาบหมูเป็นหยังมีแต่หนังแหม ไก่แบบที่นี่มึงเอ้ยเนี่ยไก่กูก็บ่ปากดอก
เป็นจังไหน
โค้งไก่ ฟากวัดดูกไส้ขนาดแข็งคือสิตายนี่
เอาเพื่อนมามันหน่อย
โอ้ยหน่อยกะสิมันยังจะมาฟักถุงมันใส่ความสั่น ยังสิยำง่ายกว่า
ถุงมันกินมาได้
เรียงค่าตนค่าตัวคือกันเบิ่งเขาเฮ็ดสวนลงตัวไต มึงได้มึงจ่ายค่า
ว่าไงกูว่าตอนเรื่องค่าตัวเนี่ย
เป็นยังไง
โอ้ยกูซ่อมเบิกไว้จะเย็นน้ำหัน
นี่
ขอเลขบัญชีกูเมื่อก่อนนี่
โอนให้เรียบร้อยแล้ว
มิดจัด กูไม่อยากเล่า
ของกู1,500นะคะ
ได้ละตี
1,500นะคะ
เอามึงก็จะได้ก้อนมูแท้
ไม่ใช่ต่อคืนนะคะค่าตัวกู
ต่อ ต่อหยัง
เตียนละ1,500
ว่าเดี๋ยวค่าสบู่
สิบอกสู่ฟัง
บอกมากกูจะนั่งฟัง
เมื่อก่อนนี่เขาล่ำอยู่ทั้ง ขอนแก่น
เออเป็นจังไหน
กูเป็นไฟใหม่ห่านผ้า ควนกูบเทียบกูเดียงแม่ตีสองเนี่ย
เกิดเหตุการณ์หยังขึ้น
หัวหน้ากะแห้งนอนแต่เว้นเนาะงูมาแล้วกะแห้งคืนชา
เออ เออ
กูได้คู่หน้ากูหิวเลยไปว่าสันตายไฟใหม่ห่านผ้ากูว่ากูกำลังศีรษะ
เออ เออ
เปิดผ้าออกเบิ่งมึงเอ ย
เป็นจังไหน
บักหมูหยองกินเนี่ยย่างกับพอ เอ๊ะเต้นกิน
ว่าเป็นไฟไหม้เต้น
ว่าใจขาดเนี่ยกูว่า ความกูที่กูแดดอยู่
เอิ้นมึงบ่
บัดที่นี่ จักตอนนี้พ่อกูได้บางสิจมเตาคุณไปกินทั้งรถตู้คุณแม่ทั้งความตู้แม่
เอาไฟซ้ำมาใหม่รถตู้เท่
จังว่าแล้วว่าเลย เฮ้ยเวทีแขกกูแล้วไปใช้บัดนี้
สากหัวกูไว้บัดนึง
ป้าโทษ
พ่อดีจ้า
ที่ว่าพี่นอนไม่ปานาตีโดเนี่ย
แม่นถุงหยังล่ะสู
เละคักๆเราแล้วนะ เอ๊ะ ว่าแต่หันหลังให้หาแต่เราเรื่องปืนหัวหน้านี่ เพื่อจะพาบอกกัน
อีตามถามจ้า
แม่มึงตี มึงก็บอกว่าพยายามอยู่ที่เทศเลยพุ่น
มันมาอยู่ไหมมันบรู
ผู้ใหญ่ใหญ่กว่าวงอ่ะ
บ่มีผู้เอาละจ้า
มันอยู่กับพี่เกตโคราชวะ
เออบ่ได้จ้าหนูว่าไพ่บ่แข็ง
เอาให้แล้วบัดนี้ ให้แล้วบัดนี้
อย่าทวงไปหลักกูสิให้เองพวกเรา
ไปอย่าง
พ่อบ่สบายไข้จ้ะจ้า
ใครยังไงก็ไม่หนีร้องเพลงอยู่
โอ้
ทั้งไอทั้ง
ทุกไก่ทุกร้องเพลงลูกไก่เลี้ยโตนพ่อยุกมือยุกกาฬสินธุ์หันให้แต่เลี้ยโตนพ่อค่ะ
สะอึกอยู่เนี่ย
เขาร้องเพลงอย่าง แล้วกินไปว่าดวงจิต
กูเลี้ยงหาน้ำมันมาไว้เสียพ่อกินว่าสั้นพ่อในร่างขี่กระเทอลงไปจักหน่อย
ที่นาที่หลัง สมก็อยากมาอยู่ได้ไหมเบาอย่างนั้น
จ้า
ว่าจะหันหลังให้ ไปเฝ้าไปเขาจะมาฟอดมาเต้นอ่ะ
หนูซื้อแพมเพิร์สมาให้พ่อ
ไม่ไปอย่าง
เอาหลังนี้ที่มันหาของเงียวยากหนูก็ได้ซื้อแพมเพิร์สมา
โอ้ยเขาจะเห็นของน้ำไม่ดีก็รอ
บ่จ้า
2 กิโลเนี่ยข้าวเดียวตัว
ห้องของน้ำบ่จ้า
แม่
สิบ่ได้ปั่นจักรยานไปเหี่ยวพุ่น
ไปเฝ้าไป
หนูหักพ่อเด้อ
หามือ
เฮ้ย
เอาอีกแล้วจี ยังไง
แล้วเบิ่งว่าเป็นใครนี่แย่งให้ลูกน้องปังปังอยู่เบิ่ง
เอ อบ่ต้องห่วง
เอา
เล็ก
พ่อยี่สมบัติญาติเราเลยตี
มาสิยานอย่างต้นหนามันก็เฮ็ดแผงสั่นล่ะ
นี่ไม่ความจริงใจหัวหน้าเลยเนาะมึงเนาะ
เอามึงก็ว่ารักพ่อนะมาหัน
เออ
เอา มึงมาเห็นแม่นกว่าวตีแม่รักหนูนะ
วางไหน
ท่านบอกพ่อดิ
หนูรักพ่อนะ
เออที่จริงเราได้ข้างล่างกว่าน้ำ
รักจ้าพ่อ หนูรักพ่อ
เดี๋ยว มึงไม่ได้ไข่มึงไอ้เห็นยัง
ไอเป็นงูเล่า
จะเป็นมึงสามัคคีกับเรา
โอ้ยเนาะ ไปทางพี่แม่เขาพี่แม่
ก็เป็นยังคอยเท่านี้ก็ได้
กลางมันแคบ
ปฏิค่อยลุยคอเนาะ
ห้ามพาอยู่หันแนะนำ
เออลบเป็นข้างพระดิเออ
ไปพี่ก็ได้
เออ โอ้ยเนาะ
นี่
นี่อย่างอ่ะ โอ้ยเนาะ น้ำพี่น้องหัวที่ดีแค่ก็หนัก
ไป
สุด